มาเจ้า วันนี้น้ำอ้อยจวนไอเอ็ดดี้มากี่ข้าวที่บ้าน
สวัสดีครับผม
นี่
วันนี้มาแอ่วเมืองพาน
วันนี้แม่ไปต้มไก่เจ้า แล้วก็มีตำบะโอ
ตำโอ
อันนี้ยัง
อันนี้ตำโอใส่น้ำปู
เอออันนี้บะใส่แม่น
แม่นก่อนครับ น้ำมาใส่
เดี๋ยวเรามากินข้าวเจ้ามาจิ้มพอ
ตำ
จิ้มพอเราล้ำก่อน
นี่อันจิ้มพอก่อน
ให้ไปอยู่ก่อน
ตำบะโอใส่น้ำป
<laughs> ต้องผ่านปากเอ็ดดี้ก่อน
ู ดูสีสันก็น่าดูแต่บ่ฮู้จะลำก่อนลองจิ้มพอหน่อยแม่ก่อน
<laughs>
อื
ล้ำได้ไหมแก้วโคตรนะ
ม บะโอกำปอ
<laughs>
หวานตัวซ้ำส้มตัว
เนี่ยยิ้มมาแล้ว
มะตำโอใส่น้ำปู
อืม มอยลง
ลำอันนี้ผมใส่
มาเจ้ามากินข้าวอันนี้ใจ ตำบะโอ
อืม
มีตำบะโอต้มไก่หมูมะนาวเนาะวันนี้นะ วันนี้
ลำ
หมูมะนาวแซ่บๆ
หมูน้ำนี่ฝีมือไผ่ฝีมือน้ำอ้อย มันจะหวานเหมือนแกตาคนเนี้ยก่อน